ต้องบอกว่าล่าสุดเจ้าพ่อมาลัยหลักล้านอย่าง ตรีชัยณรงค์ เผยนิสัยแท้จริง ยูกิเพ็ญผกา หลังออกวงหมอลำเสียงวิหกไปค่ายไหทองคำ ทำฮือฮาไม่น้อยเมื่อนายห้างชื่อดังอย่าง ประจักษ์ชัย ประกาศต้อนรับ ยูกิเพ็ญผกา นางเอกหมอลำลูกครึ่งญี่ปุ่น สู่ค่ายไหทองคำ โดยได้โพสต์ระบุข้อความว่า ยินดีต้อนรับ ยูกิเพ็ญผกา สู่ไหทองคำครับ และต้องบอกว่าผิดคาดเมื่อ ยูกิเพ็ญผกา นางเอกหมอลำลูกครึ่งญี่ปุ่นซบค่ายไหทองคำ โดยต้องบอกว่าเธอนั้นออต่อไม่แผ่วงานรุมเพียบเพราะหลังจากเธอเซ็นสัญญาค่ายไหทองคำงานพรีเซนเตอร์ก็เข้าทีเดียวพร้อมกันถึงสองตัว อีกทั้งงานมีต่อติ้งแฟนคลับและอื่นๆอีกมากมาย และล่าสุดเจ้าพ่อมาลัยหลักล้านอย่าง ตรีชัยณรงค์ เผยนิสัยแท้จริง ยูกิเพ็ญผกา หลังออกจากวงหมอลำเสียงวิหกไปค่ายไหทองคำ โดยเขานั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า เพื่อนได้เจอน้องแบบจริงจังและใกล้ชิด ก็งานเมื่อคืนนี้ครับ ตัวจริงคือนอน้องน่ารักมากสวยออร่ามากๆ เก่งมากความสามารถครบเครื่องจริงๆครับยูกิเพ็ญผกายูกิ พี อี เอ็น พี เอช เอ เค เอ